สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 14 ตุลาคม 2567 ใกล้ๆ 5 ทุ่มครับ ก็มาพูดคุยกันกับพี่น้องอสมก่อนที่จะรับเงิน 2,000 บาทค่าบริการอสมครับ ซึ่งค่าบริการอสม 2,000 บาทอีกสักครู่นี่แหละครับจะโอน ขณะที่ท่านชมคลิปอยู่ขณะนี้นะครับ ใกล้ๆ 5 ทุ่ม 14 ตุลาคม 2567 ครับ เลย 6 ทุ่มของวันนี้ ก็คือเลย 6 ทุ่มของวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ไปนี่ เลย 6 ทุ่มไปปั๊บก็จะนับเป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2567 แล้ว ก็คาดว่าเลย 6 ทุ่มของคืนวันนี้ไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง นะตี 3 เงินน่าจะเริ่มโอนประมาณนี้ครับค่าบริการโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมครับอีกสักครู่ก็จะรับเงินนะครับ 2,000 บาทนะครับ ก็เป็นค่าบริการของเดือนกันยายน 2567 ที่เราปฏิบัติงานไปแล้วนะครับอีกสักครู่เลย 6 ทุ่มวันนี้ไปนี่ เลย 6 ทุ่มไปสัก 2 ชั่วโมงกว่า 3 ชั่วโมงกว่านี่ก็จะเป็นวันที่ 15 แล้วก็โอนค่าบริการ 2,000 บาทของเดือนกันยายน 2567 นะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เสร็จแล้วพี่น้องท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมก็จะโดนหัก ฌกสอสมนะครับอสมที่เป็นสมาชิกก็จะโดนหักคู่สมรสอสมก็จะโดนหัก แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมก็จะโดนหักครับ ซึ่ง ค่าบริการ ก็จะเข้าบัญชีไปก่อน หลังจากนั้นอีกไม่นานก็จะหักนะครับถ้าหากว่าการหัก และการโอนระบบไม่มีปัญหาก็จะหักเสร็จก่อนสว่าง นะครับสว่างมาพรุ่งนี้เช้าก็กลายเป็นกลางวันวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ซึ่งแน่นอนครับการหักวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ก็อีกสักครู่นี่แหละ หัก 409 บาท 20 สตางค์ช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,023 รายครับ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิต 1,023 รายสามารถตรวจสอบดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่ง เป็นรายชื่อสมาชิก รอบ หักเงินช่วยเดือนตุลาคม 2567 หักวันที่ 15 ตุลาคมนี่ ซึ่งกรรมการเข้าประชุมกันเมื่อวันที่ 4 ตุลา นะครับก็รวบรวมเอกสารที่ ทายาทสมาชิกผู้เสียชีวิตส่งถึงสมาคมเป็นเอกสารที่ เขาตัดยอดทุกวันที่ 28 ของเดือนนะครับ คือถ้าเอกสารไปถึงสมาคมวันที่ 29 สิงหา ถึงไม่เกิน 28 กันยายนเนี่ยเขาจะรวบรวม ช่วงนี้ของแต่ละเดือนเอามาเข้าที่ประชุมในต้นเดือนตุลา ก็ประชุมกันออกมาว่ามีกี่รายคิดแล้วจะหักรายจากสมาชิกคนละกี่บาทเขาก็คิดออกมาตรงนี้นะครับ ก็รวบรวมแล้ว ตัดยอดณวันที่ 28 กันยายน 67 นี้ สมาชิกเสียชีวิตทั้งสิ้น 1,023 ราย เป็นอสม 654 ราย คู่สมรสอสม 365 ราย เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมเสียชีวิต 4 ราย รวม 1,023 รายนะครับที่จะหักไปช่วยรอบนี้หัก 409 บาท 20 สตางค์นะครับ ซึ่ง 1,023 รายก็จากข้อมูลของสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยเขาก็บอกว่าเป็นเพศชายนี่ 586 ราย เพศหญิง 437 รายนะครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องอสมทางบ้านถามมาว่า สมาชิกเสียชีวิตเดือนละเป็นพันอย่างนี้ เสียชีวิต เยอะมาก แล้วอสมจะไม่หมดเหรอ คำตอบครับ ถ้ากรณีอสมไม่มีการหมดนะครับเพราะว่าถ้าอสมเสียชีวิต เขาก็จะมีการคัดเลือกอสมใหม่มาทำหน้าที่ทดแทนอสมที่เสียชีวิตอสมก็จะไม่มีการหมดนะครับ แล้วสมาชิกฌกสอสมล่ะจะมีการหมดไหม เพราะว่ามีแต่เสียชีวิตนี่ สมาชิกฌกสอสมก็ไม่มีการหมดครับเพราะว่ามีการ สมัครใหม่ทุกเดือน คนที่ยังไม่สมัครก็ยังเหลือเยอะอยู่ก็สมัครเข้ามา ก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่า สมัครใหม่กับเสียชีวิต รอบนี้อันไหนมากกว่ากันครับ เสียชีวิตมี 1,023 รายครับแต่ว่าสมัครเข้ามาใหม่ 6,352 รายสมัครเข้ามาใหม่นี่เสียมากกว่าเสียชีวิตนะครับ โดยรอบการนับสมาชิกเสียชีวิตนี่สมาคมเขานับ คนที่เสียชีวิตแล้วทายาทส่งเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์มาถึงสมาคมนี่เขานับรอบก็คือเอกสารมาถึงสมาคมเพื่อรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นี่ ถ้าส่งมาถึงสมาคมช่วง 29 สิงหาคม 67 ถึง 28 กันยายน 67 เขาเอามาเข้าที่ประชุมเมื่อวันที่ 4 ตุลาก็มี 1,023 รายนะครับ แต่ว่ารอบการสมัครใหม่นี่ก็คือช่วงนี้เขารับเฉพาะอสมนะครับคู่สมรสยังไม่เปิดแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไม่ได้เปิดอีก สมัครใหม่นี่มีแต่อสมล้วนๆเลยนะครับคือคนที่ยังไม่สมัครนี่ สมัครเข้ามา 6,352 ราย รอบการตัด เขาตัดตามว่าไอ้ 6,352 รายนี่นับยังไงนับมาจากส่งใบสมัครถึงสมาคมฌกสอสมเขาตัดรอบวันที่ 27 กันยายนนะครับคือทุกวันที่ 27 ของเดือนเขาตัดรอบก็คือนับจากวันที่ 28 เดือนก่อนถึง 27 นะครับ 28 สิงหาถึง 27 กันยาถ้าใบสมัครถึงสมาคมในช่วงนี้เขาเอามานับรวมกันเสร็จแล้วก็มารับรองเป็นสมาชิกในวันที่ 4 ตุลาคม 2567 แต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้กลุ่มที่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นี่หักก็หักไม่เหมือนกันนะครับในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ นะครับ คือเขาจะหักเฉพาะค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีก่อน15ตุลาคมนี้ส่วนหักช่วยเพื่อนรอบนี้ยังไม่หัก และก็มีเงื่อนไขอีก พ้นจาก30วันนับจากวันรับรองเป็นสมาชิกก็คือ4ตุลา เขาจะรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ก่อน เมื่อวันที่4ตุลานี่รับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์และวันที่15ตุลาหักได้ก่อนค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีได้ก่อนแล้วก็พ้นจาก30วันนับจากวันที่4ตุลาซึ่งเป็นวันรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์พ้น30วันไปก่อนจึงจะคุ้มครองเดือนหน้าจึงจะหักช่วยเพื่อนกลุ่มสมัครใหม่ 6,352 รายนี้นะครับ ต่างจากสมาชิกคนเก่านะครับสมาชิกคนเก่าที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วเนี่ย จะโดนหักไปช่วยเพื่อน409บาท20สตางค์ซึ่งมาดูวิธีการหักของ สมาคมฌกส อสมครับ หลังจากประชุมกันแล้วเมื่อวันที่4ตุลาคม2567เขาก็แจ้งเรื่องไปยังสมาคมไปยังธนาคารธกส.ให้หักจากบัญชีธนาคารสมาชิกนะครับ โดยสมาชิกรายเก่าที่ยังมีชีวิตอยู่ 1,346,389 คนเนี่ยจะโดนหัก409บาท20สตางค์ไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,023 รายนะครับ แล้วก็ ถ้า ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆนะครับก็จะหักเพียง409บาท20สตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนก็จะหักหลายรายการกว่านี้ตามรายการตามเดือนที่ตนเองค้างครับคนค้าง2เดือน3เดือนก็มีหัก2ยอด3ยอดเพิ่มเข้ามาอีกนะครับคนไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยก็หักยอดเดียว409บาท20สตางค์นะครับ หักวันที่15ตุลาอีกสักครู่นี่แหละครับ ในขณะที่คนสมัครใหม่เขาหักเพียง125บาทนะครับ100บาทก็คือค่าสมัครแรกเข้าหักครั้งเดียวนะครับส่วน25บาทหักปีละครั้งเป็นค่าบำรุงรายปีนะครับ กลุ่มสมัครใหม่ 6,352 คนนี่ก็จะโดนหัก15ตุลาคม125บาท ส่วน409บาท20สตางค์ไม่โดนหักเพราะเขารับรองเป็นสมาชิกเมื่อ4ตุลายังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ ต้องพ้น30วันนับจาก4ตุลาไปก่อนจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ สมาชิกสมบูรณ์หมายถึงหากเสียชีวิตหลังจากนั้นไปจึงจะคุ้มครอง นะครับเดือนหน้าจึงจะเริ่มหักช่วยเพื่อนนะครับกลุ่มสมัครใหม่ 6,352 รายนะครับ ทีนี้มาดู รายการค้างจ่ายครับ สมาชิกรายเก่านะครับ 1,300,000 กว่ารายนี่ ถ้าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหัก409บาท20สตางค์หากใครค้างจ่ายเดือนก่อนเดือนไหนตามที่โชว์ในหน้าจอนั้นก็จะหัก เดือนที่ค้างนั้นร่วมด้วยตามที่โชว์ในตารางในหน้าจอนี่นะครับใครค้างเดือนไหนก็จะหักเดือนนั้นร่วมด้วยนะครับ คือ ตั้งแต่เดือนมกราคม66จนถึงกันยายน67นี่ มีสมาชิกค้างจ่าย ทุกเดือนนะครับตามจำนวนที่โชว์ในหน้าจอนี่ว่าสมาชิกที่ค้างจ่ายมีกี่ราย แต่ละเดือนกี่บาทนะครับ ใครค้างเดือนไหนเขาก็จะหักเดือนนั้นด้วยวันที่15ตุลาคมนี้นะครับ ทีนี้มาดูทายาทจะได้รับเท่าไหร่ ทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิต 1,023 รายนะครับเมื่อเขาหักวันที่15ตุลาคมได้แล้วนะครับ เขาก็จะโอนให้ทายาท ถ้าหักจากสมาชิกได้ครบทุกคนก็คือ 1,346,389 คนนี่ถ้าหักได้ครบทุกรายเลยนี่สมาคมเขาโอนครั้งเดียวเลยนะครับให้ทายาทผู้เสียชีวิต 1,023 รายนี่โอน 533,170 บาท 4 สตางค์โอนครั้งเดียวจบไปเลยเขาจะโอนภายในไม่เกิน21ตุลาคม2567นี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าวันที่15ตุลาคมอีกสักครู่นี่แหละครับ หากจากสมาชิก 1,346,389 คนนี่หากได้ไม่ครบมีคนค้างจ่าย สมาคมเขาก็จะโอนเท่าที่หักได้โอนครั้งที่1ภายในไม่เกิน21ตุลาคม2567โอนเท่าที่หักได้ก่อนหลังจากนั้นเดือนต่อไปก็ตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้เมื่อหักได้แล้วจึงจะโอนซ้ำให้อีก ในส่วนที่หักได้เพิ่มเติมโอนอีกภายในไม่เกิน90วันนับจากวันโอนครั้งแรกครับ ปัจจุบันนี้ครับ เสียชีวิต1รายหักช่วย40สตางค์นะครับ แล้วก็จำนวนสตางค์ต่อการเสียชีวิต1รายเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆเมื่อสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่กว่าจะลดลงเป็น39สตางค์คงอีกนานอยู่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันหลังจะเอาตารางมาให้ดูว่ามีสมาชิกเท่าไหร่หัก39สตางค์มีสมาชิกเท่าไหร่หัก38สตางค์ทำนองนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยกันครับก่อนนอนวันที่14ตุลาคม2567และเป็นการพูดคุยกันก่อนที่จะเป็นการโอนเงินค่าบริการ 2,000 อีกสักครู่นี่แหละครับเลย6 ทุ่มของ14ตุลาคม2567ไป น่าจะประมาณตี 3น่าจะโอนนะครับหลังจากนั้นก็จะหักฌกส อสมครับ ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ